สิไปเที่ยวเวียดนาม 3 รอบมาทางนี้ครับ คำนวณสดๆให้เลยครับ มาทางนี้ครับ คำนวณสดๆให้เลยครับ วันที่ 17 มีนา 2567 ฮานอย รอเพื่อนๆเข้ามาก่อนครับ อาจจะเสียงดังหน่อยครับ มีก่อสร้างอยู่ใกล้ๆ กำลังคำนวณให้อยู่ครับ สำหรับเมื่อวานรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเมื่อวานครับ เข้า26รัฐบาลไทยเมื่อวานเข้า26นี่ครับรัฐบาลไทยเมื่อวาน รัฐบาลไทยเมื่อวานเข้าเต็มๆ26ไลฟ์เป็นไลฟ์แรกเป็นฮานอยครับวันนี้ รอแป๊บหนึ่ง รอเพื่อนๆหน่อยครับแป๊บหนึ่ง รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จะลงให้ทุกวันครับ จะหาเวลาลงให้ทุกวันฮานอย ต้องเอาเวลาที่ทำงานมาไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง ถ้างั้นก็ไม่มีเวลาไลฟ์ครับ เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งตอนนี้เวลา 11:30 น.พอดีครับ เวลากำลังดี ฮานอยเย็นนี้ ตัวเด่นครับตัวเด่น เด่น1รอง8ตัวเด่นนะครับเด่น1รอง8ใครจดได้จดเลยครับ ตัววิ่งตัวลูด ฟันที่1ลูด1รอง8หรือใครทุนเยอะจะลูด2ตัวก็ได้ครับกันพลาด แล้วแต่นะครับ3ตัว3ตัว984 318ครับ984 318จดได้จดนะครับ3ตัว984 318ตัวเด่นตัววิ่งตัวลูด ฟันที่1รอง8ลูด1หรือจะลูด1กับ8เลยก็ได้แล้วแต่ครับ2ตัวนะครับ มี12 14 43 49ครับ แล้วก็ตัวเน้น 84กับ18จดทันไหมครับ จดไม่ทันผมจะโชว์ประมาณ5วิ ถ้าจดไม่ทัน ผมจะโชว์5วิครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ มีทั้งหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลไทย ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจครับ เสียงดังหน่อยนะครับมีก่อสร้างทำงาน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ประมาณ5 วิ ตัวเด่น เด่น1รอง8รูด1 3ตัว984 318 2ตัวนะครับ2ตัว12 14 43 48ตัวเน้น84 18ตัวเน้นตัวฟันตัวเจาะ สำหรับ ฮานอยวันที่17มีนาครับ2567จดได้จดครับ ผมจะโชว์แค่5 วิ จดได้จด แคปได้แคป เน้นย้ำอีกทีครับ ตัวเด่นคือ8ตัวเด่นคือ1เด่น1รอง8 3ตัว984 318 2ตัวครับ18 14 43 49ตัวเน้น84เน้นสุดตัวเน้นตัวฟันก็คือ1 18เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องโชว์5 วิ จดได้จดครับ แคปได้แคป จดได้จดนะครับ แคปได้แคป จดนะครับ โชว์ได้ไม่นานครับ จดนะครับ ตัวเด่น เด่น1รอง8 3ตัว984 318 2ตัว112 14 43 49ตัวเน้น84 18ฟัน18ครับ แคปได้แคปจดได้จดครับ ขอบคุณ สำหรับผู้ติดตามและ ผู้ติดตามที่มาชมย้อนหลังนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ